ผู้เชี่ยวชาญของทางองค์การสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาโลกเดินทางไปที่อำเภอเวิ่นชวน จังหวัดปกครองตนเองชนชาติทิเบต และชนชาติเชียงอาป้า
มณฑลเสฉวน
ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เพื่อปรึกษาเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ประจำภูมิภาคของขนจามรีที่ผลิตในท้องถิ่นให้กับผู้ทอเย็บพรมขนจามรี สำหรับพรมขนจามรีเป็นวัสดุอันมีค่าที่ได้รับความนิยมจากผู้ออกแบบและผู้บริโภคของทั่วโลก ทุ่งหญ้าพื้นที่ของจังหวัดอาป้าเป็นบ้านพักของเขตจามรี ซึ่งแต่ละปีได้ผลิตเพาะเลี้ยงจามรีมากกว่า หนึ่งแสน ตัว แต่หลังจากเมื่อปี สองพันแปด อำเภอเวิ่นชวนได้เกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหว กระทบต่อที่พักของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น ชนชาติทิเบต ชนชาติเชียง และชนชาติหุย หลังจากที่ฟื้นฟูแผ่นดินไหว พรมขนจามรีก็คืออุตสาหกรรมหลักของพื้นที่ โดยทางผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่มาเยือนอำเภอเวิ่นชวนได้กล่าวว่า การพัฒนาของอุตสาหกรรมจามรีของท้องถิ่นทำให้เขาประทับใจมาก โดยผลิตภัณฑ์หัตถกรรมดั้งเดิม และวัสดุแฟชั่นในระดับโลก ทางผู้เชี่ยวชาญหวังว่าขนจามรีสามารถช่วยการพัฒนาของเขตชนบทได้